ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ย้ายหรือไม่ เอเย่นยันอนาคตอันโตนี่กับแมนยู จูเนียร์เปโดโซเอเย่นของอันโตนี่ปีกชาวบราซิเลียนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันนักเตะในความดูแลของตนไม่มีแผนที่จะอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังตกเป็นข่าวเตรียมโดนปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้สตาร์ชาวบราซิเลียนซึ่งย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยค่าตัวมหาศาลถึง แปดสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง แต่ผลงานน่าผิดหวังอย่างต่อเนื่องเดอะหมุนลงเล่น แปดสิบสอง เกมในทุกรายการให้ผีแดงแต่ยิงได้แค่ สิบเอ็ด ประตูกับ ห้า แอสซิสต์โดยเฉพาะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเขาเสียตำแหน่งตัวจริงและยิงได้แค่ สอง ประตูจากการเล่น สิบห้า เกมเท่านั้นส่งผลอนาคตกับต้นสังกัดไม่แน่นอน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมปล่อยนักเตะออกไปเล่นแบบยืมตัวแต่มีข้อแม้ว่าสโมสรไหนก็ตามที่อยากใช้บริการเขาก็ต้องพร้อมแบกรับภาระค่าเหนื่อยของอันโตนี่แบบเต็มจำนวน ล่าสุดฟาบิโซโรมาโนนักข่าวคนดังได้เปิดเผยว่าเอเย่นของอันโตนี่ได้รับทราบเรื่องที่แมนยูเตรียมปล่อยลูกค้าของเขาออกไปเล่นแบบยืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้แต่นักเตะมีความมุ่งมั่นชัดเจนว่าต้องการอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต่อไปและพร้อมสู้เพื่อตำแหน่งในทีมของกุนซือเอริค เทน ฮาก ผมได้เห็นรายงานเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมแบบยืมตัวแผนของอันโตนี่ชัดเจนนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาต้องการอยู่กับทีมเขามีโฟกัสแค่แมนเต็ดเท่านั้นเราพูดคุยเรื่องนี้กับสโมสรไปแล้วเปโดโซระบุ เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมั่นใจว่าแอนโทนีจะกลับมาเจอช่วงเวลาที่ดีในชีวิตการค้าแข้งอีกครั้งหลังต้องเจออุปสรรคอย่างมากทั้งในและนอกสนามเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาปีกทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบสี่ ปีกลายเป็นการลงทุนที่ล้มเหลวของยูไนเต็ดนับตั้งแต่ย้ายค่าตัว แปดสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์มาจากอาแจ็กซ์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยซีซั่นที่แล้วเขามีโอกาสลงเล่นในทุกรายการไป สามสิบแปด นัดทำได้เพียง สาม ประตูกับ สอง แอสซิสต์เท่านั้น สำหรับซีซั่นนี้อันโตนี่มารายงานตัวซ้อมปรีซีซั่นตามปกติท่ามกลางข่าวลือกำลังจะถูกปล่อยพ้นจากทีมอย่างไรก็ตามเทนฮากยังเชื่อมั่นในตัวปีกคู่บุญผู้นี้หลังให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าผมยังเชื่อมั่นอันโตนี่มีศักยภาพมากพอจะเล่นให้สโมสรแห่งนี้เทนฮากกล่าวกับเอดี เขาแสดงศักยภาพออกมาให้เห็นอย่างเด่นชัดในเดือนแรกเขายิงได้สามนัดติดต่อกันในสามเกมแรกหลังจากนั้นมันยากขึ้นฤดูกาลที่แล้วไม่ดีเลย สกอตต์แม็กโทมิเนเนื้อหอม เอริค เทนฮากตอบชัดขายหรือเก็บไว้ แม็คโทมิเนย์กองกลางส่วนเกินของแมนยูไนเต็ดตกเป็นที่หมายปองของเวสต์แฮมมาตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแล้ว โดยเดอะแฮมเมอร์ยื่นข้อเสนอขอซื้อเข้าไปร่วมทีม แต่ไม่ประสบความสำเร็จ กระทั่งล่าสุดขุนพลทีมวิสกี้ได้รับความสนใจจากทั้งฟูแล่มและสเปอร์สองทีมร่วมพรีเมียร์ลีก รวมทั้งกาลาตาสรายทีมดังของลีกตุรกี โดยคาดกันว่าเขามีค่าตัวอยู่ที่เรท สี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับซีซั่นที่ผ่านมาแม็คโทมิเนย์ได้ลงเป็นตัวจริง ยี่สิบเจ็ด นัด และยิงประตูติดอันดับ สาม ดาวซัลโวร่วมของสโมสร สิบ ประตู เนื่องจากในช่วงท้ายซีซั่นเขาถูกส่งลงเล่นเป็นกองหน้าจำเป็น เพื่อแก้ปัญหาการทำประตูที่ฝืดเคืองของบรรดาตัวรุก และทำให้เทนฮากยืนยันกับสื่อว่าไม่มีแผนปล่อยสตาร์ชาวเมืองน้ำเมา เรามีนักเตะที่ดีดังนั้นพวกเขาจึงได้รับความสนใจจากสโมสรอื่น กุนซือดัตเอ่ยเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เมื่อคุณยิงได้ สิบ ประตูในหนึ่งซีซั่นและโชว์ฟอร์มกับสกอตแลนด์ได้ดี จากนั้นก็มีความสนใจพุ่งเข้ามา แต่เราต้องการเก็บเขาเอาไว้ เพราะเขาเป็นนักเตะที่มีความสำคัญต่อทีมของเรา เมื่อเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างที่เราเห็นเมื่อซีซั่นก่อน เขาสามารถเล่นในแดนบนได้ เขาจึงเป็นนักเตะของเราที่ได้รับความสนใจ เอริค เทนฮากชอบจริง แมนยูตัดสินอนาคตโซฟิยาน อัมราบัต ฟาบิโซ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ใช้เงื่อนไขซื้อขาดโซฟิยาน อัมราบัตกองกลางทีมชาติโมร็อกโก แต่ยังหวังดึงมาเข้าถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยวิธีอื่น เนื่องจากเอริค เทนฮากกุนซือชาวดัตช์ชื่นชอบนักเตะ อัมราบัตวัย ยี่สิบเจ็ด ปีย้ายจากฟิออเรนติน่ามาเล่นให้ปีศาจแดงด้วยสัญญายืมตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมา พร้อมออปชั่นซื้อขาด ยี่สิบ ล้านยูโร ก่อนได้โอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เกมช่วงแรกอัมราบัตทำผลงานกับแมนยูไนเต็ดได้พอใช้ แต่หลังจากนั้นก็ฟอร์มร่วงกราวรูด อย่างไรก็ตามกลับมาทำผลงานในช่วงท้ายซีซั่นได้อย่างยอดเยี่ยม และยังมีส่วนช่วยต้นสังกัดคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จอีกด้วย โรมาโนโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแจ้งกับฟิออเรนติน่าว่าพวกเขาจะไม่ใช้เงื่อนไขซื้อขาด ยี่สิบ ล้านยูโรสำหรับโซฟิยาน อัมราบัต แมนยูไนเต็ดยังคงสนใจอัมราบัตและยินดีที่จะหารือเกี่ยวกับเงื่อนไขที่แตกต่าง เนื่องจากเอริค เทนฮากชอบเขา มีความสนใจจากสโมสรอื่นด้วย เหยี่ยวข่าวระดับเทียร์หนึ่งทิ้งท้าย ผียื่น สิบเจ็ด ล้านปอนด์ซื้อกลางโคลอมเบีย โกบาซิลรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมข้อเสนอ สิบเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อริชาร์ด ลีออส กองกลางเผาไมรัส สื่อจากบราซิลระบุทีมงานปีศาจแดงเกิดประทับใจผลงานมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีในเวทีโกปาอเมริกา ทำให้ทีมดังอังกฤษหารือภายในก่อนตัดสินใจเดินหน้าเจรจาดึงแข้งโคลอมเบียร่วมทีม ตามรายงานเผยต่อไปว่าผีแดงเตรียมข้อเสนอราว สิบเจ็ด ล้านปอนด์และตอนนี้กำลังจะส่งให้พาลเมรัสพิจารณาโดยหวังว่าสโมสรดังของบราซิลจะตอบรับด้วยดีทางด้านดีออสเปิดประตูพร้อมย้ายมาอังกฤษโดยเฉพาะกรณีการติดต่อจากแมนเต็ดแต่ปัญหาสำคัญในตอนนี้ต้องรอการเจรจาระหว่างปีศาจแดงกับพาลเมรัสให้ลงตัวซิก่อนสัญญาปัจจุบันของดีออสมีไปจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบหก โดยนักเตะเพิ่งย้ายจากกัวลานี่ไปเล่นให้ทีมดังบราซิลเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่พาลเมรัสจะพึงพอใจข้อเสนอดังกล่าวหรือไม่โดยฝั่งผีแดงปรารถนาให้ทุกอย่างลุล่วงไปอย่างรวดเร็ว สื่อคาดผีหน้าลุล่วงอูกาเต้สัปดาห์นี้นักข่าวชาวโปรตุเกสคาดการว่ามานูเอล อูกาเต้มีโอกาสสมหวังร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายในสัปดาห์นี้สถานการณ์ของกองกลางชาวอุรุกวัยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความเป็นไปได้มากขึ้นหลังจากปีศาจแดงดำเนินการเจรจาเปแอสเชอย่างต่อเนื่องเพื่อตกลงเรื่องค่าตัวนักเตะฝั่งอูกาเต้ไม่มีปัญหาในการย้ายไปโอลด์แทฟฟอร์ดแถมมีรายงานเผยแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีตกลงสัญญาส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยและกำลังรอให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงยอมรับข้อเสนอทีมดังอังกฤษ ล่าสุดเปโดร อัลเมดานักข่าวโปรตุเกสเผยว่ามีแนวโน้มที่แมนเต็ดจะผ่านข้อตกลงกับเปแอสเชภายในสัปดาห์นี้หลังจากการเจรจาของทั้งสองฝ่ายดำเนินไปด้วยดีตอนนี้อยู่ที่ข้อตกลงที่จะเป็นที่พึงพอใจของทั้งสองสโมสรหรือไม่โดยรายงานที่ผ่านมาระบุเปแอสเชอยากได้ค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโรแต่ผีแดงกำลังหาทางต่อรองหากเป็นไปตามรายงานดังกล่าวคาดว่าอูกาเต้จะได้รับข่าวดีภายในสัปดาห์นี้โดยนักเตะพร้อมเดินทางไปอังกฤษเพื่อตรวจร่างกายและลงนามอย่างเป็นทางการ เฮอร์เนสมองเดลิกยังมีโอกาสซบผี อูนี่เฮอร์เนสอดีตประธานสโมสรไบเยิร์นมิวนิกเชื่อว่ามีกองหลังที่ยังสามารถย้ายออกจากทีมได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าท่ามกลางกระแสข่าวว่าแมนยูไนเต็ดต้องการเซ็นสัญญากับมัตไทเดลิกยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในทีมที่มีความวุ่นวายในธุรกิจมากที่สุดในซัมเมอร์นี้โดยตอนนี้ได้เซ็นสัญญานักเตะมาอย่างโจชัวเซิร์กเซ่และเลนี่โยโรมาแล้วเอริค เทน ฮากอยากกลับมาร่วมงานกับเดลิกอีกครั้งและประกาศต่อสาธารณะว่ายูไนเต็ดสนใจตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก่อนเกมปรีซีซั่นที่เอาชนะเรนเจอร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เฮอร์เนสออกมาพูดถึงความสนใจของผีแดงแต่ยอมรับว่าเขาคงจะมีความสุขถ้าเห็นเดลิกยังอยู่กับยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกาต่อไป ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเดลิกได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับยูไนเต็ดแล้วแต่ขณะนี้ยังไม่มีข้อตกลงระหว่างสองสโมสร เฮอร์เนสแสดงความเห็นว่าเดลิกอาจกำลังจะย้ายไปยังทีมแชมเปี้ยนลีก สิบสาม สมัยในซัมเมอร์นี้โดยสังเกตว่าดาวเตะดัตช์เป็นคนชาติเดียวกับเทนฮากนอกจากนี้เขายังแสดงความเห็นเกี่ยวกับอนาคตของดาโยอุปาเมกาโนที่เหลือสัญญาเพียง สอง ปีในทีมอาริอันส์อารีนาด้วยมันเป็นไปได้ที่กองหลังจะยังคงย้ายออกไปเดลิกเป็นชาวดัตช์โค้ชแมนเต็ดก็เป็นดัชแต่ผมก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกถ้าเขาจะอยู่ต่อเขากล่าวกับมักซิมิเลียนคอกนักข่าวชาวเยอรมันส่วนตัวแล้วผมไม่น่าจะขายอุปาเมกาโนเฮอร์เนสกล่าวเสริม เทนฮากยังไม่เซฟ อดีตฮองแมนยูชี้อาจโดนไล่ในสองวีค เทนฮากได้รับการต่อสัญญาจากบอร์ดของผีแดงเพิ่มอีกปี โดยสโมสรส่งตัวแทนบินไปแจ้งข่าวดีกับเขาขณะที่ผู้จัดการทีมชาวดัตช์พักผ่อนอยู่ที่อีบิซา โดยแม้เขาจะคุมทีมได้อย่างเลวร้ายในพรีเมียร์ลีก แต่หลังจากเจ้าตัวพาทีมพิชิตแมนซิตี้คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จ ก็ส่งผลให้เชื่อว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมเปลี่ยนใจ ยอมเปิดโอกาสให้เขาทำงานต่อนอกจากนี้เทนฮากจัดแจงฟอร์มทีมสตาฟขึ้นมาใหม่ด้วย โดยเฉพาะการได้รุดฟานนิสเตอรอยอดีตหัวหอกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของแมนเต็ดกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อช่วยงานเขา อย่างไรก็ดีเท็ดดี้เชอริงแฮมอดีตดาวยิงทีมผีแดงแสดงมุมมองว่าการได้ต่อสัญญาของเทนฮากจะยิ่งเป็นการเพิ่มความกดดันให้เขามากขึ้นไปอีก และอาจทำให้เขาโดนปลดตั้งแต่สองสัปดาห์แรกของซีซั่นใหม่ หากกุนซือสกินเฮดยังมีผลงานการคุมทีมที่เลวร้ายซ้ำเดิม แม้ว่าเขาจะได้เซ็นสัญญาใหม่มันก็ไม่ได้การันตีงานของเอริค เทนฮาก อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษระบุเมื่อ ยี่สิบ กรกฎาคม ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอล เขาอาจโดนไล่ออกภายใน สอง สัปดาห์แรก หากพวกเขามีผลงานที่เลวร้าย สาม นัด แต่หากเขามีผลงานที่ดี สาม นัด เขาก็จะมีขาเก้าอี้ที่แข็งแรงมากขึ้น นี่คือฟุตบอลในยุคปัจจุบัน ต่อกรณีที่เทนฮากได้ตัวฟานิสเตอรอยมาช่วยงานเชอริงแฮมเอ่ยว่า รุดฟานิสเตอรอยจะนำประสบการณ์ที่ทรงคุณค่ามามอบให้แมนยูไนเต็ดจากสิ่งที่เขาเคยสร้างเอาไว้เขาเป็นกองหน้าชั้นยอดดังนั้นผมจึงมั่นใจว่าบรรดากองหน้าจะชอบที่มีเขาอยู่ข้างๆ เขาสามารถช่วยทำให้ราสมุสฮอยลุนระเบิดศักยภาพออกมาได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ